สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกันเป็นคลิปที่ 6 แล้วค่ะ ของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ คลิปนี้ก็จะมีทั้งเลขฝันจากกลุ่มหวยต่างๆนะคะ ใน Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ต่างๆด้วย แอดขอบคุณเจ้าของความฝันที่เล่าแชร์กันเอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะ ขออนุญาตนำมาเล่าแบ่งปันกันนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆมีโชคด้วยกันค่ะ ไปดูฝันที่ 1 กันเลยนะคะ ฝันแรกนี้ค่ะ เป็นฝันของไอ้เคนช่องบ่าวหน่องค่ะ ฝันในคืนวันพระนะคะ ก่อนนอนเนี่ยตั้งขันห้าบูชาเครื่องรางหลวงปู่สวง แล้วเอาไปวางไว้ในรถค่ะ คืนนั้นก็เลยนอนฝัน ฝันเห็นหลวงปู่สวงมานั่งทำว่าวอยู่ท้ายกระบะค่ะ พอหลวงปู่สวงเห็นผู้ฝันก็ยกมือขึ้น5 นิ้วนะคะ ยังไม่ทันจะพูดอะไรเลย ผู้ฝันตื่นซะก่อนค่ะ ทะเบียนรถที่หลวงปู่สวงขึ้นไปนั่งนั้น ทะเบียน 7509 ค่ะ ฝันที่2นะคะ แม่บัวช่องเขยอีสานใต้ค่ะ แม่บัวฝันแม่นนะคะ งวดนี้ก็ฝันถึงเด็กผีเด็กเขมรอีกแล้วค่ะ ในฝันเนี่ยผีเด็กมาบอกว่า เดี๋ยวจะมีคนเอากำไลมาให้นะ ให้ดูเลขในกำไลนะแม่ พอตื่นขึ้นมาผู้ฝันก็พาหลานไปทำธุระนะคะ ก็ไปเจอญาติอีกคนนึงค่ะ เขาบอกว่าเขาไปเจอกำไลเก่ามาวงหนึ่งเห็นแล้วนึกถึงแม่บัว เพราะว่าแม่บัวชอบใส่ ก็เลยเอามาให้ค่ะ ตรงกับที่แม่บัวฝันเลยนะคะ ว่าจะมีคนเอากำไลมาให้ ผู้ฝันก็รับกำไลเอามา แล้วก็ส่องดูหาตัวเลข เห็นมีเลข 88 ในกำไลค่ะ ผู้ฝันก็เลยตีเลขเป็น 80 กับ 82 เพิ่มด้วยนะคะ คนที่เอากำไลมาให้เนี่ยอายุ 60 ปีค่ะ เท่าผู้ฝันเลยนะคะ ฝันที่ 3 ค่ะ ฝันของพี่นิดแม่บายสีของช่องโอปอนะคะ ยายของพี่นิดผู้ที่ช่วยกันทำบายสีมาด้วยกันทุกงานค่ะ ท่านเสียชีวิตลง และมีคนทรงหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่ายายไม่ได้ไปไหนนะ ก็ยังเห็นอยู่กับผู้ฝันตลอด จนคืนล่าสุดค่ะ ผู้ฝันเนี่ยครึ่งหลับครึ่งตื่นนะคะ มีความรู้สึกเหมือนยังหลับไม่สนิท ได้ยินเสียงของยายมาเรียกค่ะ เรียกชื่อ แล้วบอกว่า มึงอย่าลืมเลขตัวเก่านะ ผู้ฝันก็เลยถามไปว่าเลขเก่านั้นเลขอะไรคะ ท่านก็บอกว่า 905 กับ 51 ไง ตามอยู่ทุกงวด ตอนที่ยายยังมีชีวิตอยู่ท่านชอบซื้อเลขค่ะ และถูกบ่อยด้วยนะคะ พอเสียไปแล้วก็เลยมาบอกเลขให้ผู้ฝันในงวดนี้เป็นงวดแรกค่ะ ก็ลองตามๆดูนะคะ เอาไปตัดเล่นกันดูค่ะ ฝันที่ 4 ค่ะ พ่อไหมช่องนนทิยา ฝันถึงแม่ยายที่เสียชีวิตไปนานแล้วค่ะ เสียไปนานร่วม 20 ปี ในฝันเนี่ยอุ้มร่างของแม่ยายที่ป่วยเข้ามาในบ้าน แล้วแกก็มานอนเสียชีวิตอีกครั้งในบ้านนะคะ บ้านเลขที่ผู้ฝันเนี่ยคือ 63 หมู่ 5 ส่วนอายุแม่ยายคือ 82 ปี เลข 63 ก็อย่าลืมกัน 93 กันด้วยนะคะ ฝันที่ 5 ค่ะ คุณยายไลช่องป้าบนคนอีสาน ยายเนี่ยมีหลานสาวที่เพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นานค่ะ ในฝันนะยายฝันว่ากำลังนั่งนับธาตุกระดูกหลานนะคะ นับได้ 33 ชิ้น จากนั้นก็มีเสียงผู้หญิงพูดลอยขึ้นมาว่า เพิ่มอีกแต้มได้ไหม ยายก็พูดว่าได้สิ เป็น 34 หลานที่เสียชีวิตอายุ 40 ปีนะคะ เลขฝาโลงก็คือ 137 ค่ะ ฝันที่ 6 ค่ะ เป็นอาจารย์กระชายดำช่องสาวบ้านนานะคะ ปกติแล้วอาจารย์คนนี้เขาจะให้เป็นเลขสูตรค่ะ อันนี้เอามาเล่าเพราะว่าเขาฝันเห็นเลขแดงๆด้วย ฝันถึงสาวบ้านนา ฝันว่าไปหาที่บ้าน ไปถึงก็พูดคุยกันแต่เรื่องตัวเลขนะคะ แล้วสาวบ้านนาก็บอกเลขในฝันก็คือ 097 แต่เลขที่ผู้ฝันเขามองเห็นตัวสีแดงๆก็คือ 371 ค่ะ อาจารย์กระชายดำนั้นให้เลขสูตรแม่นด้วย สูตรที่ให้ในงวดนี้ก็คือให้วิ่งบนเป็น0นะคะ เน้น 052 ก็เอาไปตัดกันดูนะคะ ส่วนเลขล่างให้ 29 26 แล้วก็ให้กัน 84 ค่ะ ฝันที่ 7 ค่ะพ่อวุฒิช่องเขยอีสานใต้พ่อวุฒิก็เป็นอีกคนที่ฝันแม่นค่ะ งวดนี้ฝันว่ามีผู้หญิง2คนมานั่งอยู่ในบ้านกำลังนั่งกินหมูกระทะกันเลยค่ะ มีน้ำหวานสีส้มสีแดงนะคะ ในฝันเขาบอกว่ากินฉลองถูกหวยกัน แต่ไม่ได้ถามว่าเป็นหวยตัวไหนนะคะ จากนั้นก็รินน้ำแดงให้กับผู้ฝันกินด้วย ทั้งสองคนนั้นใส่ชุดพนักงานเซเว่นค่ะ หนึ่งในนั้นเป็นลูกสะใภ้ของผู้ฝันเองนะคะ อายุ 24 ย่าง 25 ปี ผู้ฝันเขาตีเลขเพิ่มนะคะ นอกจากบ้านเลขที่ 183 ที่เขาเข้ามานั่งกินเลี้ยงกันแล้ว ตีเพิ่มคือ 247 77 แล้วก็ 27 ด้วยค่ะ ฝันที่ 8 ค่ะ ฝันจากกลุ่ม Facebook ค่ะ เป็นฝันของแม่สาลายคนฝันแม่นค่ะ ฝันว่าปลวกขึ้นบ้าน บ้านเลขที่ 12 ค่ะ ส่วนบ้านเลขที่เก่าก็คือ 9/132 นะคะ 12 คือบ้านเลขที่ใหม่ จากนั้นในฝันเนี่ยก็ได้ไปเยี่ยมคุณลุงที่บ้านนะคะ เป็นบ้านลุง ถือแบรนด์รังนกไปฝาก คุณลุงก็ใจดีมากทำอาหารให้ทานหลายอย่างเลยค่ะ อร่อยมาก ขากลับลุงเอาล็อตเตอรี่ยื่นให้กับผู้ฝัน บอกว่าเป็นรางวัลชุด2ใบนะ ไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นรางวัลอะไร ผู้ฝันจำเลขได้แค่3ตัวท้ายก็คือ804บ้านเลขที่ลุงคือ51หมู่13ค่ะ ฝันที่9ค่ะ เป็นผู้หญิงฝันจากกลุ่ม Facebook ฝันว่ามีผู้ชายยื่นกระดาษให้ดู มองเห็นเป็นตัวเลข572ไม่แน่ใจว่าเป็น372หรือ572นะคะ เพราะว่าหลักร้อยตัวเลขจางๆมองไม่ค่อยชัดค่ะ ฝันที่10ค่ะ ผู้หญิงฝันว่าได้ยินเสียงประกาศบนเวที เหมือนเป็นงานรื่นเริงค่ะ คนเยอะมาก และทุกคนก็จะมีสลากคนละใบค่ะ ผู้ฝันก็มีด้วย แต่ไม่ทันได้ดูว่าเป็นเลขอะไรนะคะ เพราะว่าตื่นก่อน ตอนอยู่ในฝันเนี่ยเขาประกาศว่า หมายเลข213648ได้รับรางวัลใหญ่ให้ขึ้นไปรับบนเวที ผู้ฝันยังไม่ทันได้ดูสลากตัวเอง แต่ว่าตื่นก่อนค่ะ ตื่นแล้วก็รีบบันทึกฝันไว้เลยค่ะ กลัวลืมเลขนะคะ เลขตั้ง6ตัวนะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะนำตัวเลขไปเปรียบเทียบกับเลขฝันของตัวเอง เลขสูตรต่างๆที่เราตามอยู่หรือว่าเราทำสูตรนะคะ ชอบเลขไหนก็จัดเอาไว้ได้เลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมนะคะ เพราะว่าความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ หาซื้อสลากกินแบ่งกันเอาไว้แต่เนิ่นๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ